ครับผมดาบตำรวจธนีอำเภอชูนะครับ รองผู้บังคับหมวดเฉพาะกิจตำรวจปัตตานี เก้าสองสามสอง นะครับ ตอนนี้ก็ได้มาที่โรงเรียนระดานะครับ มาประสานข้อมูลของกับท่านผอนะครับ เกี่ยวกับบุคลากร ทางการศึกษาและก็นักเรียน แล้วก็ มาสอบถามข้อขัดข้องอะไรที่จะให้หน่วยของตชด ได้ช่วยเหลือได้นะครับ
อ่าครับ
ก็ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไร
ครับคือต่อไปก็คือหน่วยนี้จะมาติดตาม
ใช่
โรงเรียน
ครับ
ตอนนี้เขตบริการโรงเรียนที่ที่ดูแลอยู่กี่โรงครับ
ทั้งหมด ในสองตำบลนี้ประมาณสิบสาม สิบสามโรงเรียนนะครับสองตำบลมันมีตำบลปูยุทธกับตำบลบาลาอ้อนะครับ
อ๋อ แล้วเกี่ยวกับชุมชนมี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 อะไรบ้างไหมสมมติดูแลว่าเด็กนั้นติดโควิดอะไรพวกนี้มีส่วนไหม
มีมีครับครับก็จะมีการช่วยเหลือครับ เพราะว่าต้องไปประสานกับของสพเก้าสองของปัตตานีนะครับ
อ๋อครับ
ไปก็ผมก็ไปอยู่หน่วยนี้ ก็ต้อง ประสานของหน่วยของมันจะมีเจ้าหน้าที่อะไรเนี่ย มีรถมีอะไรก็ประสานพาไปกักตัวแบบอะไรนี้ก็จะมีนะครับ
อ๋อ นะครับก็ต้องขอขอบคุณหน่วยตชดที่มาดูแลทางนี้ก็จะมาติดตามด้วยกันนะนะ
ครับผม
ว่าเราจะเปิดโรงเรียนยังไง
ใช่ครับ
ก็คือเรามีส่วนจะต้องดูแลกันนะครับ
รายชื่อทุกคนเนี่ยผอส่งไปแล้ว ส่งไปที่รพสตแล้ว
เพราะว่าที่ที่คุยคุยมาถ้าเด็กมันฉีดวัคซีนไม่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 ครบเกินกี่เปอร์เซ็นต์จำไม่ได้แล้วเขา
อ่า
จะไม่อ่าใช่เขาจะไม่ให้เปิด
เจ็ดสิบห้า แต่ว่าเด็กเราเนี่ยเป็นเด็กประถม เด็กที่เกินสิบสองปีมีแค่ปหก อ่าถ้าเกิดจะไม่เปิดก็ก็ก็ปหกปิดไป
มัน
ถ้าเขาไม่ให้เปิดค่ะ ก็ปอื่นก็มาตามปกติ เพราะเขาไม่ให้วัคซีนเด็กเด็กต่ำกว่าสิบสองปีค่ะ
ใช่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 ครับ
ก็ก็กำลังคิดอยู่ถ้าไม่ถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ปหกก็น่าจะปิดไป เพราะเปิดไม่ได้ ค่ะ แล้วก็ปอื่นก็ก็เปิดได้ แต่ว่าจะจะฉีดไม่ฉีดหนูบังคับไม่ได้
มันใช่ใช่ใช่มันเป็นสิทธิของบุคคลใช่ใช่
หนู ต้องต้องให้ผู้ปกครองเขาตัดสินใจเอง
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งผู้ปกครองก็ต้องทราบด้วยว่ามีผลต่อการเรียนของลูกเขาด้วย
ใช่
ถ้าลูกเขาไม่ฉีดลูกเขาไม่มีสิทธิ์มาเรียนนะ
ใช่เพราะว่ามันจะมีผลกับคนอื่นด้วยใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ใช่ ก็ก็ถ้าไม่ถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จริงๆก็คงต้องปิดปหก
อืม
แล้วก็เอาปอื่นมาเรียน หนูต้องให้ผู้ปกครองมาอีกเด็กมาอีกด้วยว่าด้วยว่าหนูทำหนึ่งร้อยวันไม่ครบ หนูต้องสอนชดเชยให้ครบ อืม อยากจะให้พี่ช่วยขึ้นไปคุยให้โรงเรียนหน่อย
ได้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 
ว่าว่าถ้ามีหน่วยงานที่ช่วยเหลือโรงเรียนในการในการสวอปให้เด็ก สวอปให้ครู
มันมีจำจำนวนกี่คนได้ครับถ้า
เราก็ เด็กของเราร้อยสี่สิบคุณครูคุณครู สิบหก
ได้ได้ได้
แม่ครัว
ก็ต้องต้องต้องเอาทุกคนนะครับเวลาสอบบอกคนต้องสอบมันก็ต้อง
ถ้าเกิดว่าไม่มีด่วนพิเศษลงมา
อืม
<laughs> อีกรอบ
อีกรอบ
ก็เราก็จะเปิดแบบปกติ แต่แต่คงแบบปกติดั้งเดิมไม่ได้
มันไม่ไม่ได้ใช่
แต่รูปแบบใหม่ใช่ไหม
หนูก็ต้องมีเหลื่อมเวลาหนูจะต้องมี
ต้องต้องเรียน
เออ
การบูรณาการ
New Normal ไปแล้ว
หนูจะต้อง
ใช่
เออ
ปรับกระบวนการเรียนการสอนแบบปกติให้ไม่ให้ให้มันให้มันเข้ากับสถานการณ์
อืม
เพื่อไม่ให้เพื่อลดความเสี่ยงลง นะคะ ก็จากที่เราเคยเปิดหนึ่งวันเต็มๆก็อาจจะก็
ลดไป
ลดลดไปตรง
อาจจะก็อาจจะลดไปด้วยว่า
ใช่
อืม
ด้วยว่าจุดประสงค์ของโรงเรียนก็คืออยากให้นักเรียนได้เรียนกับคุณครู
อืม
ก็เลยเอาเอามุ่งเอาตรงนั้นไว้ก่อนให้คุณครูกับเด็กได้ได้พบกันได้คุยกันได้ได้ได้ทำการเรียนการสอน ส่วนเรื่องกิจกรรมอื่นๆนั้นถ้าไม่หนักไม่หนาก็เราก็จะดำเนินการต่อแต่ท่านมันหนักมันหนามันเสี่ยงหนูก็จะตัดออกให้หมด
มันลำ
อย่างเช่นการการทานข้าว หนูก็ตัดออกหนูให้เป็นกล่องข้าวให้เด็กพากลับบ้าน
อืม
อ๋อกินที่บ้าน
หนูสอนแค่ครึ่งวันแล้วก็เอากล่องข้าวให้เด็กพากลับบ้าน
อืม
เอ่อตั้งใจว่าว่าจะแบ่งสองชุดแต่เท่าที่อ่านเอกสารเราสามารถโรงเรียน Ban Lada สามารถเปิด onsite เต็มรูปแบบได้ก็คือ
อื ม
เด็กเราอ่ะไม่เกินยี่สิบห้าห้องนึงไม่มีห้องไหนเกินยี่สิบห้าเลย
อืม ใช่ใช่
เรามาเปิดได้แต่หนูกังวลว่า มันเยอะไปอ่ะ
ใช่
ยี่สิบคนไปอัดอยู่
เออ
ก็
ข้างในแล้วแล้วมันก็
ในห้องนะใช่
อืม
ต้องมีจุกจักจุก
ใช่
เออ
จักเด็กกันพี่
มันเด็กมันคุมยากด้วย
เอาธรรมชาติธรรมชาติ
เออเด็กนั้น
<laughs> มันไม่เหมือนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มันจะ
อ่า
อืมอืม
รู้แล้วระยะ
อ่าอ่า
อืม
ห่างมันไม่นี่เด็กบางทีมันก็เล่นกัน
ความตั้งใจที่ประชุมกับครู
อืม
อืม
วันก่อนหนูจะแบ่งเป็นสองชุดแต่ถามว่าตามตามรายละเอียดเอกสารนั้นเราสามารถเปิดเต็มรูปเต็มเด็ก
อืม
อืม
ได้
อ๋อ
แต่หนูเองอ่ะที่ที่ขี้ขลาดเองกลัวเอง
เออเออเออ เข้าใจเข้าใจ
อืม
มันพอดีเด็ก
อยากจะลดให้มันความเสี่ยงให้น้อยที่สุด
ความเสี่ยง
พอมันเด็กน้อยมันก็ไม่กล้าคุย
อ่าใช่
ๆใช่
เหมือนมาเด็กกันสองคนมันก็ฟังแต่เรา
อืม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 
สอนเต็มที่ มันไม่คุยกันอยู่แล้วแต่ถ้ามาเยอะมันจะคุยกับเพื่อนแล้วไม่คุยกับครูแล้วไง
อืมใช่
ใช่คุยกับเพื่อน
เพราะว่าความตั้งใจคือหนูอยากให้เด็กกับครูอะ ได้เรียนสิ่งสำคัญคุณแม่บ่นประจำว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เรียนหนังสือเลยถึงคุณครูเปิดออนไซต์ออนไลน์
แต่ อืม มันก็ไม่เป็นอ่ะ
มันทำไม่ได้
ไม่ได้
มีข้อมูลอะไรครูก็พ่อกับแม่ก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้จะ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
อืมอืมอืม
สอนลูกยังไงแล้วเด็กบางคนเขาก็ไม่ใช่
สอนกระจาย
เขาก็ความสามารถเขาแตกต่างกันบาง
ใช่ครับ
อืม
คนดูก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดี
รู้เรื่อง
พอเราสอนในในไลน์ในในในที่ต้องใช้เครื่องเครื่องไม้เครื่องมือ
อืม
เด็กบางคนไม่มีอุปกรณ์ไม่ใช่บางคนอ่ะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม เกือบ
เก้าสิบ
อ่ะ
อืม
เปอร์เซ็นต์ใช่
อืมอืม
<laughs> เพราะว่าที่มีก็ต้องรอแม่กลับ
กลางคืนนั่นแหละ
อ่า สองทุ่ม
อืม
คุณครูเราสอนออนไลน์ด้วยนะ
อืม
สอนแบบเอ่อ Google Meet อะค่ะ
อืม
อ่าแต่ต้องรอสองทุ่มนู่นนะพี่กว่าแม่เขาจะกลับใช่
ต้องรอให้แม่จะกลับมาก่อนใช่